อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 433 เทียบเชิญจากเมืองหวัง ก่อนเกิดใหม่ฉินเฟิงเคยเป็นถึงเลเวล A เป็นตัวตนทรงอำนาจ หากไม่ใช่เพราะพลังพิเศษดูดกลืนของเขาไม่สมบูรณ์ สมญาของเขาคงไม่หยุดอยู่แค่ราชาทหารรับจ้าง เลเวล A คือตัวตนระดับสูงก็จริง แต่กระนั้นในบรรดาเลเวล A ด้วยกัน มันมีสิ่งที่เรียกกันว่าช่องว่างความห่างชั้นอยู่เช่นกัน และเป้าหมายที่ฉินเฟิงปราหน้าในชีวิตนี้ คือการขึ้นเป็นพระเจ้าจากในบรรดาท่ามกลางมวลหมู่เลเวล A ฟู่ฉินเฟิงขับกลิ่นอายขุ่นมัวออกจากกาย รู้สึกว่าตนผ่อนคลายขึ้นมาก ความแข็งแกร่งของเขายกระดับไปอีกขั้น จากนั้นเขาก็หยิบหนทางสู่เจตจำนงศักดิ์สิทธิ์ออกมาและเริ่มฝึกฝน หากว่างเว้นจากการต่อสู้บนสนามรบแล้ว เวลาที่เหลือส่วนใหญ่ของฉินเฟิงมักใช้ไปกับการฝึกฝน เขาไม่เคยหยุดพัก เมื่อได้รับโอกาสอีกครั้งฉินเฟิงต้องการกลับขึ้นไปยังเลเวล A จากนั้นก็เริ่มเดินไปบนถนนที่ไม่เคยก้าวถึง ทว่าเพียงเริ่มเปิดใช้งานหนทางสู่เจตจำนงศักดิ์สิทธิ์ คิ้วของฉินเฟิงก็เริ่มย่นเข้าหากัน เขาสัมผัสได้ว่ามีใครบางคนบุกรุกเข้ามาในวิลล่า ฉินเฟิงไม่มีลูกน้องในตอนนี้เลย เป็นธรรมดาที่จะไม่มีใครหยุดอีกฝ่าย ไม่ต้องกล่าวถึงแถวนี้ยังมีวิลล่าอีกหลายหลัง ตั้งเรียงกันเป็นแถว และประตูก็ยังไม่ได้รับการซ่อมแซม ดังนั้นการจะมีคนเดินดุ่มๆเข้ามา ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไร อย่างไรก็ตามเจ้าผู้บุกรุกคนนี้มันกลับกล้าไม่ระงับกลิ่นอายของตนเอง ปลดปล่อยออกมาใส่บ้านของผู้อื่นตามอำเภอใจ พฤติกรรมเช่นนี้ไม่แตกต่างไปจากการยั่วยุ ภายในวิลล่าบรรดาอดีตคนใช้ของหลิวตง พากันหวาดกลัวจนแทบหมอบคลานสั่นสะท้านไปทั้งตัวกระทั่งหายใจยังไม่กล้า ไปหลีขมวดคิ้วเดินลงจากห้องพักชั้นบนของวิลล่า ฉินเฟิงเองก็ลุกขึ้นเช่นกันผลักประตูออกไปมองผู้มาเยือน กลับพบว่าอีกฝ่ายเป็นแค่ผู้ใช้วรยุทธโบราณเลเวล E เท่านั้น กลิ่นอายของฉินเฟิงปะทุขึ้นทันใดข่มกลิ่นอายของเลเวล E แรงกดดันอันน่าสะพรึงทำให้ชายคนนั้นรู้สึกราวกับอากาศรอบตัวกำลังถูกบีบอัดเข้ามา พรวด เลือดสีแดงสดหยดย้อยลงมาจากมุมปาก บ่งบอกถึงอาการได้รับบาดเจ็บภายใน ตุบตุบผู้ใช้วรยุทธคุกเข่าลงกับพื้น แรงกดดันที่ก่อนหน้านี้เขาใช้คุกคามผู้อื่น กระจัดกระจายหายไป ทุกคนออกไป ไปหลีสั่งการเหลือบมองไปทางสาวใช้ เจ้าค่ะ นายหญิง คนใช้ทั้งหมดแตกกระเจิงพากันวิ่งเข้าไปในบ้านเล็กๆหลังวิลล่า ไม่กล้าย่างเท้าออกมาอีกเลย แม้เจ้าของคนใหม่จะไม่สนใจพวกเธอ แต่ก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร อย่างน้อยก็ไม่มีการทรมาน แต่เจ้านายคนใหม่อ่อนแอเกินไปดัด งนั้นไม่นานก็มีคนมาหาเรื่อง ในตอนนี้ฉินเฟิงนั่งอเนกกายอยู่บนโซฟา ส่วนผู้ใช้วอนยุทธเลเวล E ยังคงคุกเข่าอยู่กับพื้น แกรู้หรือเปล่าว่าฉันคือลูกน้องของบอสเฉิง ผู้ใช้วอนยุทธเลเวล E เค้นเสียงกล่าว ฉินเฟิงแสยะยิ้มหยัน ฉันไม่สนหรอกนะว่าแกทำงานให้ใครหรือเป็นลูกน้องของใคร แต่เมื่อไร้กำลังก็ไม่ควรสะเอะมากางปีกในสถานที่ของฉัน หรือว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว ชายคนนั้นกัดฟันกล่าว จะตีสุนัขต้องรู้จักดูเจ้านาย แกกล้าดียังไงถึงไม่ไว้หน้าบอสเฉิง อ้อยอมรับว่าตัวเองเป็นหมาซะด้วย มิหน้าขนาดตอนคุยกันแกถึงคุกเข่าเหมือนกับหมา ฉินเฟิงหัวเราะประชดประชัน ใบหน้าของชายคนนั้นเปลี่ยนเป็นดำคล้ำ เห็นได้ชัดว่าเขาโกรธฉินเฟิงมาก ฉินเฟิงอย่าอวดดีให้มันเกินไป อย่าคิดนะว่ายึดที่นี่ได้แล้วมันจะกลายเป็นของแกจริงๆ ผู้มาใหม่ต้องรู้จักกฎเกณฑ์ เมืองหวังไม่เหมือนสถานชุมชนของกลุ่มพันธมิตรมนุษย์ที่แกเคยอยู่หรอกนะ ฉินเฟิงแสยะยิ้มเย็นชา อาฮะ แล้วมันแตกต่างกันยังไงไหนบอกซิ ไม่ใช่ว่าพลเมืองทุกคนสามารถเข้าร่วมเทียนไต้ได้หรอกหรือ นี่แกรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ฉินเฟิงส่งเสียงเหอเหอคำหนึ่ง ก็แล้วทำไมเขาจะไม่รู้เล่า เพราะรู้นี่แหละถึงได้เลือกมายังเมืองหวัง เทียนไต้คือการขึ้นไปยังพื้นที่ช่วงบนของเมืองหวัง มันคือเขตแดนลับแห่งหนึ่งที่ปรากฏขึ้นในเมือง แน่นอนนอกจากเหตุผลนี้แล้ว ฉินเฟิงยังมีเหตุผลอื่นอีก ผู้ใช้วอนยุทธเลเวล E เมื่อเห็นว่าแรงกดดันของฉินเฟิงที่กำลังข่มเขาไม่ได้ลดทอนลงเลย ก็ได้แต่กัดฟันขู่ต่อไป บอสเฉิงฝากฉันส่งคำเชิญมาในคืนพรุ่งนี้จงเข้าร่วมงานเทียนไต้ซะ ไม่อย่างนั้นอย่าคิดว่าจะได้อยู่ที่นี่อีกต่อไป ฉินเฟิงหัวเราะ เขาเชิญฉันงั้นฉันจะกลายเป็นตัวแทนของใคร ในนามของเขางั้นหรอ แบบนั้นผลประโยชน์สุดท้ายก็ตกเป็นของเขาด้วยสิ แน่นอน นี่เขาโง่หรือเปล่าฉันสามารถสังหารได้กระทั่งเลเวล C แล้วจะต้องไปทำงานเสี่ยงชีวิตให้พวกเลเวล C เนี่ยนะ เขาคิดว่าตัวเองเป็นตัวตนทรงพลังเลเวล B หรือไง ทั่วทั้งเมืองหวังผู้ใช้พลังเลเวล B มีน้อยยิ่งกว่าน้อย และพวกเขาจะไม่เข้าร่วมงานประลองดังกล่าว บอสเฉิงคนนี้ฉินเฟิงไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใคร แต่คนอย่างฉินเฟิงไม่มีทางทำงานเสี่ยงตายเพื่อคนอื่นเด็ดขาด ดวงตาของเลเวล E ฉายแววดุร้าย ฝืนกลืนเลือดลงลำคอ นั่นไม่ใช่ธุระของฉัน คำพูดจากบอสฉันได้นำมันมาบอกแล้ว สำหรับคำพูดของแกฉันจะนำกลับไปบอกให้เอง และเมื่อคำพูดของฉินเฟิงถูกบอกเล่าออกไปเมื่อไหร่ เขาเชื่อสุดใจว่าฉินเฟิงคงไม่รอดถึงวันพรุ่งนี้ ไม่จำเป็นวิลล่าหลังนี้คือที่ของฉัน มันไม่ใช่ที่ที่ใครอยากจะมาก็มา หรืออยากจะไปก็ไปตายซะ หยุดมือทำแบบนั้นบอสเฉิงจะไม่มีวันปล่อยแกไว้ ทว่าเมื่อมองเข้าไปในแววตาชืดชาของฉินเฟิง ผู้ใช้วอนยุทธเลเวล E สุดท้ายก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัว นั่นเพราะท่าทีของฉินเฟิงดูไม่เหมือนคนกำลังล้อเล่นอยู่เลย เวลานี้เจ้าตัวได้แต่นึกเสียใจโทษตัวเองที่ยโสมากเกินไป ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาอาศัยบารมีของบอสเฉิงอาละวาดไปทั่ว จนลืมไปแล้วว่าในโลกใบนี้ผู้แข็งแกร่งต่างหากคือผู้ที่เป็นใหญ่ที่สุด การที่คนอื่นยอมก้มหัวให้เป็นเพราะไว้หน้าบอสเฉิงต่างหาก เพราะหากวัดกันจริงๆเลเวล E อย่างเขายังมีใครไว้หน้าอีกหรือ ไม่ปล่อยฉันไว้ ฉินเฟิงยิ้มเย็น ต่อให้แกกลับไปเขาก็จะไม่ปล่อยฉันไว้อยู่ดีอย่างไรย่อมเป็นศัตรูกัน ฉะนั้นก็จงตายเสีย เพราะแกจะกลับหรือไม่กลับผลลัพธ์มันก็เหมือนกัน ขณะกล่าวฉินเฟิงวาดแขนออกกำลังภายในพรั่งพรู แปรสภาพเป็นฝ่ามือขนาดใหญ่คู่หนึ่ง 10 นิ้วสยายออกฉกเข้าคว้าจับเข้าที่คอผู้ใช้วอนยุทธเลเวล E ทันใด กรอบ ฉินเฟิงบดขยี้คอของศัตรูโดยไร้ซึ่งความลังเล ก่อนจะง้างมือขึ้นและโยนชายคนนั้นกลับไปยังประตูทางเข้า เนื่องจากวิลล่าอยู่ติดถนนใหญ่ ดังนั้นทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาย่อมสามารถมองเห็น ในเมืองหวังคนตายสักคนไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่คนที่ตายดันตายตรงหน้าวิลล่า ทั้งยังถูกโยนออกมาแบบนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่แน่นอน ไม่นานก็มีใครบางคนมาอุ้มศพของเลเวล E ออกไป และข่าวนี้ก็แพร่กระจายราวกับไฟลามทุ่ง เจ้าหน้าใหม่กระทั่งเฉิงเหลียนก็ยังกล้าหาเรื่อง ฉินเฟิงคนนี้ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนกัน ไม่ใช่ว่าเขาเป็นแค่เลเวล D5 หรอกหรือ ค่าหัว100,000 ล้านคุ้มค่าที่จะลงมือ แต่ในเวลานี้ฝูงชนยังคงเลือกที่จะเฝ้าสังเกตการกันต่อไป นั่นเพราะการที่ฉินเฟิงสังหารหลุยตงลงได้ มันยังทำให้ผู้คนเกิดความหวาดกลัว ฉินเฟิงไม่ได้ไปไหน เขาคลิกลงบนอุปกรณ์สื่อสารเชื่อมต่อกับเครือข่ายภายในเมืองหวัง เนื่องจากเมืองหวังอยู่ลึกลงไปใต้ดิน อุปกรณ์สื่อสารจากโลกภายนอกจึงใช้ได้เฉพาะนอกเมืองเท่านั้น ไม่เชื่อมต่อกัน แต่ขณะเดียวกันมันก็สามารถเปิดใช้ภายในเมืองได้ เพราะภายในเมืองก็มีเครือข่ายเป็นของตัวเอง ซึ่งเครือข่ายนี้ถูกสร้างขึ้นโดยตัวตนทรงพลังที่แท้จริงของเมืองหวัง และหนึ่งในรายการฮอตฮิตที่สุดก็คือ มักจะมีคำเชิญ ให้เข้าร่วมการเปิดเขตแดนลับเทียนไต้ของเมืองหวังในทุกๆสัปดาห์ เทียบเชิญละ 1,000 เหรียญพลังงาน หากต้องการเข้าชมต้องจ่าย 10 เหรียญพลังงาน เพราะมีเพียงการเข้าชมเท่านั้น ถึงจะวางเดิมพันและมีส่วนร่วมในการพนันได้ อันที่จริงงานประลองเทียนไต้ มันคล้ายคลึงกับเวทีประลองใต้ดินในสถานชุมชนเฉิงเป่ยที่ฉินเฟิงเคยไปเมื่อช่วงต้นๆ หรือเวทีประลองผู้ใช้พลังของเมืองเฉิงหยางก็เหมือนกัน ที่ใดมีการพนันที่นั่นย่อมมีผลประโยชน์มหาศาล ฉินเฟิงซื้อบัตรเชิญและตั๋วเข้าชม เพราะไปหลีคงไม่มีทางลงสนามแน่นอน เนื่องจากเหนือขึ้นไปบนเมืองหวังคือเขตแดนลับ ภายใต้แรงกดดันของมิตินี้มันมีกฎพิเศษอยู่ นั่นคือคนที่แข็งแกร่งกว่าคนอื่นๆ จะถูกผลักดันให้เข้าเป็นอันดับท้ายๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเลเวล C คาดว่าคงเป็นท้ายสุด เนื่องจากไปหลีตอนนี้คือจักรพรรดิสัตว์ร้ายเลเวล C ดังนั้นหากให้เข้าร่วมคงไม่ฉลาดนัก อย่างไรก็ตามไปหลีก็ยังมีอีกหน้าที่หนึ่ง นั่นคือเฝ้ารออยู่ภายนอกและเข้าร่วมการพนันลงเดิมพันให้แก่เขา ตอนที่ 434 ก้าวเข้าสู่เทียนไต้ เมื่อรายการสั่งซื้อถูกใส่ลงในเครือข่าย ไม่นานเกินรอชายที่ทั้งตัวสวมทับไว้ด้วยชุดคลุมสีดำสนิท ก็มาปรากฏกายเบื้องหน้าที่พักของฉินเฟิง คนอื่นๆที่คอยลอบสังเกตการวิลล่าของฉินเฟิงต่างได้รับข้อมูลนี้ทันที ชุดคลุมดำผู้นี้คือบุคคลอย่างเป็นทางการของเมืองหวัง หรือเรียกให้ถูกก็คือลูกน้องของผู้นำเมืองหวังนั่นเอง เขามาส่งของและเก็บเงินปลายทาง ฉินเฟิงหยิบเหรียญพลังงานทั้ง 1,010 ออกมายื่นให้อีกฝ่าย ชายในชุดคลุมดำไม่เปล่งวาจาใดเพียงวางของแล้วจากไปทันที ชายในชุดคลุมดำนี้คนในเมืองหวังมักจะเรียกเขาว่าผู้ส่งสารแห่งความตาย เนื่องจากคนที่ได้รับบัตรเชิญจากเขาจากในบรรดา10 คนมีถึง 9 คนที่ไม่ได้กลับมา ฉินเฟิงเปิดซองและพบว่ามีหมายเลข 277 เขียนอยู่บนนั้น นี่คือหลักฐานที่บ่งบอกว่าจนกระทั่งถึงตอนนี้มีผู้ลงสมัครแล้วกว่า 277 คน แม้ปริมาณอาจไม่มากนัก แต่ถ้าทั้งหมดเป็นเลเวล D แล้วก็มันคือจำนวนที่น่าหวาดกลัว เพราะอย่างน้อยในปราการชาตง ตัวเลขนี้เพียงพอที่จะต้านทานการรุกรานของกองทัพสัตว์ร้ายขนาดใหญ่ และนี่ยังไม่หมดเวลารับสมัครในวันพรุ่งนี้จำนวนอาจจะมากกว่านี้ก็ได้ ฉินเฟิงเก็บของและเดินกลับเข้าบ้านไป วันถัดมาสภาพอากาศในเมืองหวังยังคงมืดมัว ไม่เคยเห็นเดือนเห็นตะวันบรรยากาศของที่นี่ช่างน่าอึดอัด ฉินเฟิงออกจากวิลล่าตรงไปยังสถานที่ที่กำหนดก็พบกับฝูงชนที่ในแววตาฟุ้งไปด้วยจิตสังหาร ในบรรดาพวกเขาทั้งหมดราวกับคนคลั่งกลิ่นอายก็ชวนให้หดหู่ ไม่ต่างจากคนที่พร้อมจะลุกไหม้ได้ตลอดเวลา ใครสะกิดก็ระเบิดได้ทันที และในสถานที่ดังกล่าว มีผู้คนอยู่มากถึง 2,000 คน แน่นอนว่าส่วนใหญ่แล้วพวกเขาไม่ใช่คนที่มาเข้าร่วมการประลอง หากแต่มาในฐานะผู้ชม และที่ยืนอยู่ใจกลางฝูงชนย่อมไม่พ้นผู้ใช้พลังเลเวล C มีอย่างน้อย 200 คน ส่วนพวกที่ยืนอยู่ด้านหลังเลเวล C ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าประจำสังกัดของใคร เพราะแบ่งแยกกันอย่างชัดเจน แต่ยังไม่มั่นใจว่าใช่คนที่เข้าร่วมทุกคนหรือเปล่า ส่วนที่เหลือต่างหลีกห่างจากคนกลุ่มนี้ ทั้งหมดเลือกยืนแยกตัวกระจายกันออกมาอยู่รอบนอก สำหรับกลุ่มคนรอบนอก คาดว่าน่าจะเป็นคนในเมืองหวังที่ไม่มีผู้ใช้พลังที่แข็งแกร่งคอยหนุนหลัง ทุกคนเลยต้องระมัดระวังตัว อย่างไรก็ตามท่ามกลางคนเหล่านั้น กลับมีผู้ใช้พลังเลเวล E ปะปนอยู่ด้วย แน่นอนว่าพวกเขาไม่สามารถเข้าร่วมการประลอง แต่เข้ามาที่นี่เพราะต้องการร่วมพนัน เลเวล E ของเมืองหวังไม่มีแหล่งรายได้เป็นของตนเอง ออกจากเมืองครั้งหนึ่งต้องจ่าย 10 เหรียญพลังงาน แต่พวกเขากลับไม่มี การใช้ชีวิตในเมืองหวังที่ผู้คนทำคือการแลกเปลี่ยนกัน อยากได้อะไรไม่มีเหรียญพลังงานก็แลกเปลี่ยนเสียให้จบจบนี่ถือว่าล้าหลังมากๆ ผู้คนที่อาศัยอยู่ส่วนใหญ่มักจะขายร่างกายของตนเอง ไม่ก็ขายแรงงานเพื่อแลกอาหารไม่งั้นก็ฆ่าคนและฉกชิงสมบัติมา แต่กระนั้นหากต้องการจะออกนอกเมืองมันก็ยังค่อนข้างยุ่งยากอยู่ดี อย่างน้อยที่สุดสมควรเป็นเลเวล D เพราะเลเวล E อาจถูกฆ่าตายได้ในทันทีไม่สมควรออกไป กลายเป็นวังวนซ้ำซ้อนไม่รู้จบ เมื่อถึงเวลาเที่ยงตรงกลุ่มชายในชุดคลุมดำก็ปรากฏตัวออกมา พวกเขายังเหมือนเดิม คือไม่เอ่ยคำใดกระทั่งกลิ่นอายก็ปกปิดเอาไว้ พวกเขาเริ่มหยิบอุปกรณ์มิติออกมา จากนั้นก็ทำการติดตั้งและระบุพิกัดมิติ ไม่นานประตูมิติก็ถูกเปิดออก กลุ่มเลเวล C9 เข้าไปอย่างรวดเร็ว แม้จะทยอยเข้าไปทีละคน แต่กลับไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเลย ซึ่งเรื่องนี้ยากนักที่จะเกิดขึ้น เพราะอย่างไรเสียคนจากพันธมิตรองค์กรมืดมักจะไม่สนใจในกฎเกณฑ์ ไม่ใส่ใจในอำนาจว่าใครเหนือกว่า กรณีไม่ห่างชั้นกันจนเกินไป อย่างไรก็ตามทุกคนคำนึงถึงหน้าตาศักดิ์ศรี หากบางคนเอ่ยถ้อยคำไม่รื่นหูขึ้นมา อาจเกิดการต่อสู้ขึ้นทันที ฉินเฟิงกับไปหลีรั้งท้ายอยู่เบื้องหลังฝูงชน ราวกับคนธรรมดาไม่โดดเด่นใดๆ นี่มิใช่เพราะว่าพวกเขาอ่อนแอ แต่ฉินเฟิงเปิดใช้งานรูนมืดปิดซ่อนการดำรงอยู่ของตนเอาไว้ แน่นอนคนอื่นๆยังคงเห็นฉินเฟิง เพียงแต่การดำรงอยู่ของเขากลายเป็นไม่เตะตาหรือได้รับความสนใจใดๆ นอกจากนี้เขายังใช้พลังสมาธิเป็นโล่คอยป้องกันซ้อนทับเอาไว้อีกชั้น ดังนั้นไม่น่าจะมีกลิ่นอายใดๆเล็ดลอดออกมา ฉินเฟิงก้าวเข้าสู่ประตูมิติโดยตรง วินาทีต่อมาวิสัยทัศน์เบื้องหน้าพลันแปรเปลี่ยนไป ก้าวเข้าสู่เขตแดนลับที่ปิดสนิทโดยสิ้นเชิง เบื้องหน้าฉินเฟิงหลุมลึกขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนับพันเมตรได้ปรากฏขึ้น และนี่ไม่ใช่แค่หลุมธรรมดาธรรมดา แต่มันยังมีขั้นบันไดแต่ละขั้นดูเหมือนจะยาว 20 เมตร และมีทั้งสิ้น 50 ขั้น ยังไม่พอในแต่ละขั้นบันไดจะมีบางอย่างคล้ายสิ่งของกระจัดกระจายอยู่ในมัน บางก็ส่งกลิ่นอายที่ชวนให้ผู้คนถูกล่อลวงออกมา สำหรับบันได 10 ขั้นแรกมันไม่มีอะไรอยู่เลยก็จริง แต่ในขั้นที่ 12 กลับมีกระดูกใหญ่ถูกวางอยู่เป็นกระดูกราชันงูเหลือมเกล็ดทองคำ นี่คือสิ่งที่ฉินเฟิงคุ้นเคยเป็นอย่างดี จากนั้นก็ยังมีของอยู่อีกหลายชิ้น ไม่ว่าจะเป็นเกล็ดมังกรแดง ขนปีกสีเงินคริสตัลไฟ แต่วัตถุดิบที่หายากโดดเด่นสะดุดตา อยู่ในบันไดขั้นที่ 30 มันคือหินสีแดงคล้ายกับเลือด หินก้อนนี้หากเป็นไปตามข้อมูลที่ถูกเปิดเผยโดยพันธมิตรมนุษยชาติ มันจะมีชื่อเรียกว่าศิลาฟื้นฟูเลือด เพราะมีกระแสเลือดไหลเวียนอย่างสม่ำเสมออยู่ภายในมัน หากพกติดตัวรับรองว่าต่อให้บาดเจ็บร้ายแรงก็ไม่ตาย ศิลาฟื้นฟูเลือดเป็นวัตถุดิบที่เทียบได้กับระดับจักรพรรดิเลเวล B อย่างไรก็ตามมันสามารถใช้งานได้กับทุกคนกระทั่งเลเวล G ก็ยังใช้ได้ ยิ่งลึกลงไปของก็ยิ่งดี ฉินเฟิงเห็นกระทั่งหินดาราในบันไดขั้นที่ 35 นี่นับว่ายั่วยวนใจไม่น้อย อย่างไรก็ตาม ผู้คนในปัจจุบันทั้งหมดกลับทำตัวปกติธรรมดาเพียงชำเลืองมองมันผ่านๆเท่านั้น และเริ่มหยิบบัตรเข้าร่วมการประลองออกมา ขณะที่เลเวล C บางส่วน เรียกโต๊ะและเก้าอี้ออกมาจากอุปกรณ์รูนมิติ ทิ้งตัวลงนั่งอย่างหยิ่งผยองอ้าวนั่นบอสลี่ไม่ใช่หรอครั้งก่อนเสียหายยับเยินเลยนี่นา คราวนี้คงไม่พลาดอีกกระมัง สหายเฉียนนั่นแหละ คราวนี้ส่งคนไปตั้งมากมาย แต่จะไปได้ถึงครึ่งทางของลูกน้องฉันหรือเปล่า อยากจะรู้จริงๆ โยพี่เฉิงครั้งนี้ได้ยินว่าคุณจ่ายหนักไม่น้อยเลยใช่ไหม เสียงรอบข้างลอดผ่านเข้ามาในหูของฉินเฟิง ในขณะนั้นเองฉินเฟิงพลันสัมผัสได้ว่ามีคลื่นเจตนาฆ่าสั่นสะเทือนมายังเขา ฉินเฟิงหันไปมองตามทิศทางของคลื่น และพบกับชายวัยกลางคนในเลเวล C4 อีกฝ่ายกำลังจ้องมองฉินเฟิงด้วย แววตามืดมน มุมปากแสยะยิ้มน่ากลัว ลึกเข้าไปในดวงตาทรงสามเหลี่ยมของเขา ฟุ้งไปด้วยกลิ่นอายสังหาร ลงทุนไปมากก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะเมื่อวานนี้ดันนี้ไอ้คนตามืดบอดมาหาเรื่อง วันนี้เลยอยากจะมอบบทเรียนให้กับมัน ข้างกายเขามีเลเวล D ถึง 7 คนยืนรวมกันอยู่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเลเวล D ทั้ง 7 คนนี้ล้วนเป็นผู้สมัคร บัตรเชิญนี้ดูไปก็คล้ายกับตราสัญลักษณ์ของพันธมิตรมนุษยชาติ พวกมันติดอยู่บนหน้าอกและแสดงหมายเลขเอาไว้ชัดเจน ฉินเฟิงตระหนักได้ในทันทีว่าคงเป็นบอสเฉิงคนนี้นี่แหละที่เป็นคนเทียบเชิญเขา แต่คนส่งสารกลับถูกฉินเฟิงสังหารไป ฉินเฟิงกวาดสายตาเย็นเยียบใส่อีกฝ่ายแวบหนึ่ง และไม่สนใจใดๆอีก ขณะนั้นเองชายในชุดคลุมดำก็เริ่มเปิดเครือข่ายภูมิภาค และเมื่อเครือข่ายภูมิภาคเปิดออก นั่นหมายถึงการพนันได้เริ่มต้นขึ้น ช่วงเวลานี้เมื่อเห็นอัตราเดิมพันของตัวเขาเอง เจ้าตัวถึงกับขมวดคิ้ว เพราะแม้ฉินเฟิงจะเป็นหน้าใหม่ แต่อัตราส่วนกลับต่ำเตี้ยจนน่าตกใจ ขั้นบันไดของเมืองหวัง ตามปกติแล้วจะเริ่มต้นที่ขั้น 5 ส่วนขั้นบันได 4 ขั้นแรกไม่มีการเดิมพันใดๆ ดังนั้นเมื่อไปถึงขั้น 5 อัตราต่อรองจึงเริ่มขึ้น แต่ของฉินเฟิงกลับไม่มี ฉินเฟิงพบว่าเดิมพันของเขาเริ่มต้นที่ขั้น 10 ทั้งยังในต่อรองในอัตรา 10 1 ความหมายก็คือลง 10 เหรียญพลังงานได้รับรางวัลเพียง 1 เหรียญพลังงาน ขั้น 15 ลง 5 ขั้น
1
20 ลง 1 ขั้น
1
30 ลง 1 ซึ่งแบบนี้มันแทบไม่สามารถทำเงินได้เลย
2
ขัดกับจุดมุ่งหมายเดิมของฉินเฟิงอย่างรุนแรง แน่นอนหลังจากชั้น 35 ลงไปย่อมมีสัดส่วนที่สูงกว่านี้ แต่ฉินเฟิงไม่ตั้งใจจะลงลึกไปถึงขนาดนั้น อย่างน้อยก็ต่อหน้าฝูงชน เพราะบางสิ่งที่ต้องรับมือและอยู่หลังขั้นบันได 35 ลงไป มันอาจเป็นเลเวล B ซึ่งนั่นไม่ใช่อะไรที่ฉินเฟิงต้องการ ในเวลานั้นเองเบื้องบนของเมืองหวังแสงสีเงิน จู่ๆก็สาดสว่างอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ต่อมาช่องว่างมิติขนาดใหญ่กว่า 100 เมตร พลันปรากฏขึ้น วินาทีถัดมากองวัตถุดิบที่ผสมปนเปกันก็ร่วงตกลงไปในหลุม โครม วัตถุดิบมากมายกระจัดกระจายเติมเต็มลงในขั้นบันไดต่างๆทันที